ช่วงแอปและเครื่องมือสำหรับคนที่เป็นหมอดูนะครับ
ครับ นี่เลยครับ
อย่างที่บอกครับสมัยก่อนเป็นกระดานชนวนสมัยนี้ไม่ได้แล้วครับต้องใช้กระดานชนวนดิจิทัล
ฮะ ครับ ใช่เลยฮะโอ้โฮ
นะฮะ เอาแอปตัวแรกไปเลยนะครับแอปตัวนี้ชื่อว่า
ครับ
Chart astrology นี่
โอ้โฮนี่เป็นเครื่องมือสำหรับในเรื่องการดูดวงดาวเปล่าครับพี่หลาม
ใช่ครับมันจะสามารถพลอตเส้นทางการโคจรของดาวนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งหมายถึงในเชิงการดูดวงเนี่ย
ครับ
ก็คือ ดาราศาสตร์
ทางดาราศาสตร์อืม
นะดาราศาสตร์ซึ่งไปค้นพบแล้วว่าศาสตร์ของคนไทยกับศาสตร์ของต่างประเทศหรือแม้กระทั่งฝรั่ง
ครับ ครับ
เขาก็ใช้วิธีดูแบบเดียวกัน
คล้ายๆกันเลยนะครับครับผม
คือเอาเรื่องของจักรราศีเอาเรื่องของดวงดาวต่างๆเส้นทางวงโคจรมาพลอตอยู่บนเส้นเดียวกัน
อา
ฮะให้มันพาดผ่านกันให้มันทับกันเสร็จแล้วเอาเรื่องของเวลา
ครับ ครับ
นะฮะกับเรื่องของ เวลาเกิดของเราเนี่ยเอามาวิเคราะห์เพิ่มตัวนี้พิสูจน์แล้วว่าศาสตร์ของคนไทยนะฮะกับศาสตร์ที่ต่างชาติใช้เป็นเรื่องเดียวกันเลย
เวลาเกิด ครับผม เป็นสากลเลยนะ
แสดงว่าเป็นสากลเลยนะฮะ
เออ นะฮะ
ไม่น่าเชื่อนะฮะ
ยอดเยี่ยมเลย
อีกหน่อยซูเปอร์แมนคงบินจากดาวคริปตันมาให้เราดูดวงให้
นั่นประมาณนั้น <laughs> ครับผม
<laughs> นะฮะกับอีกอันหนึ่งที่เราบอกว่าหมอดูควรจะทำไลฟ์แล้วก็พูดคุยกันใช่ไหมฮะ
<coughs> ครับ
พูดคุยกับแขกรับเชิญหรือว่าทำไลฟ์เนี่ยวิธีการทำ
อา
Application อีกตัวหนึ่งนะฮะคือผมเสนอไปหลายตัวมาก
<coughs> ครับ
กับ Application ที่สามารถทำไลฟ์ได้นะครับบน Facebook และบน
ครับ
YouTube นะฮะ
ครับ
วันนี้นำเสนออีกตัวหนึ่ง
ครับ
ชื่อว่า Live Air solo
Live Air solo เลย
ตัวนี้จุดเด่นคืออะไรรู้ไหมฮะ
อืม คืออะไรครับพี่หลาม
ทำได้เยอะแล้วฟรี
โอ้เหรอครับได้หลายๆคนพร้อมกัน
นะ ใช่ครับ
โอ้เยี่ยมอย่างเยี่ยม
เรียกทุกคนเข้ามาเป็นช่องทางเดียวกันแล้วก็เจาะช่องได้นะครับแล้วก็มีเนี่ยมีแถบเสียงอยู่ด้านข้างใช่ไหมฮะใส่ภาพประกอบเข้าไปได้นะครับแล้วก็ใส่ข้อความขึ้นไป
ครับ อา ครับผม
บนไลฟ์ของเราได้
โอ้โฮเยี่ยมเลย
เครื่องมือเหมือนแอปเสียตังค์เลยเหมือน Switcher Studio ที่ผมเคยแนะนำไป
โอ้โฮ นี่ดูไฮเทคมาก
ตัวนี้ทำฟรี
โอ้สุดยอดจริงครับ
แต่ในการทำฟรีของเขาก็อาจจะแบบว่าทำได้แค่
เออ
1-2 แบบนะวิธีการนี้เท่านั้นนะอะไรเงี้ย
อาๆครับแล้วมีเสียเงินเพิ่มไหมครับ
ไม่มีเสียเงินเพิ่มครับ
ไม่มีเสียเพิ่มครับผม
คนที่ทำอาชีพอื่นอยากได้แอปไลฟ์
อืม
ทำไลฟ์ดีๆ
ครับ
ตัวนี้ใช้ได้เลย
ประยุกต์ได้เลยนะครับ
นะครับ
ครับผม
หรือจะใช้อีกตัวหนึ่งบางคนบอกว่า advance แหมอยากนั่งใน
คืออะไรครับ
green screen เลย
เออ
อยาก มีฉากเป็นแบบว่ากราฟิกเหมือน ในสถานีโทรทัศน์ใหญ่ๆอ่ะ
ดูไฮโซขึ้นมาเลยนะ
นะ เอาแบบนั้นเลยนะต้องไปอีกแอปหนึ่งครับ
อา ครับ
ตัวนี้ชื่อว่า Vmix
Vmix อ๋อ
Vmix นี่ต้องไปทำบนคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ
ต้องใช้คอมพิวเตอร์นะครับ
ทำบน PC แล้ว
ครับ
นะฮะเราสามารถนั่งอยู่ในฉากหลังสีเขียว
ครับ
แล้วก็สร้างฉากหลังขึ้นมาเป็นเหมือนสตูดิโอเลยนะฮะ
โอ้โฮมีภาพมาประกบเลย
มีทั้งด้านหน้าและด้านหลังแล้วมีพื้นที่รอบๆเราด้วยคือเป็นเหมือนสตูดิโอเลย
ครับ ได้หมดเลย ครับผม
ตัวนี้เป็นแอปที่ต้องเสียเงินนะครับ
ครับ
ราคาสูงสักนิดหนึ่งซื้อครั้งเดียวไม่ต้องจ่ายรายเดือนรายปีซื้อครั้งเดียวนะอันนี้เป็นเครื่องมือ
ครั้งเดียวนะ รัว
advance ที่หลายคนทุกวันนี้สถานีโทรทัศน์บางช่องใช้ Vmix อยู่
อ๋อ
หน่วยงานที่ทำไลฟ์แบบมืออาชีพหลายคนใช้ Vmix อยู่
โอ้โฮ ยอดเยี่ยมครับ
นะฮะก็อันนี้แนะนำเครื่องมือแบบโปรให้เลย
ครับ ไปลองดูเลยนะครับ
นะครับราคาสูงนิดนึงแต่ทำอะไรได้เยอะมาก
ครับ คุ้มมาก ครับผม
ครับผมไปดูครับ